ระโชหรนังระชังหรติ จุลบัณฑกมหาบัณฑก สองพี่น้อง บวชในสมัยพระพุทธเจ้า จุลบัณฑก เป็นผู้น้อง มหาบัณฑกเป็นผู้พี่ ผู้พี่เนี่ยได้สำเร็จ เป็นพระอรหันต์ ส่วนองค์น้องนั้นไม่ได้เรื่อง สอนยังไงก็ไม่รู้เรื่องสอนยังไงก็ไม่รู้เรื่อง แต่ก็จำไม่ได้แล้วประวัติแต่ละ องค์เป็นยังไงมา ในที่สุด ต้องพระพุทธเจ้าให้อุบาย พระพุทธเจ้าให้อุบายก็ให้ผ้าขาวสะอาด ไปลูบ ให้ลูบอยู่งั้นภาวนาบริกรรมระโชหรนังระชังหรติ ลูบอยู่อย่างนั้นลูบอยู่อย่างนั้น ผ้าที่ขาวนั่นก็กลายเป็นผ้าที่ ไม่สะอาดขึ้นมา ผ้าที่ขาวที่สะอาดก็กลายเป็นผ้าที่ ไม่ขาวไม่สะอาดขึ้นมา ทั้งทั้งที่ผ้านั้นก็ขาวผ้านั้นก็สะอาด และก็ไม่ได้เอาไปเปื้อนสิ่งใดสิ่งหนึ่งสิ่งใด เพียงแต่ลูบอยู่อย่างนั้นลูบอยู่อย่างนั้น ลูบอยู่อย่างนั้น ก็พระพุทธเจ้าท่าน ทรงสอนให้ลูบอยู่อย่างนั้น แล้วก็บริกรรมอยู่อย่างนี้ ในที่สุดก็ยอมรับว่าร่างกายนี้เป็นของ เปื้อน ร่างกายนี้เป็นของสกปรก ผ้าขาวจะขาวสะอาดสักขนาดไหนในเมื่อมาถูกต้อง ร่างกายไปถูกต้อง ผ้าขาวนั่นก็กลายเป็นของสกปรกไป เห็นเป็นของสกปรก จุลปันถก เป็นผู้ที่มีบารมี ที่จะได้รับคำสอนจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในที่สุดก็ได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ พระพุทธเจ้าให้อุบายไม่นานเลย เรียกอุบายนั้นถูกจริตนิสัย อุบายนั้นถูกจริตนิสัยเพราะพระพุทธเจ้าท่านอ่านจริตนิสัยของแต่ละรายแต่ละรายได้แจ่มแจ่มแจ้ง ใครควรที่จะดำเนินอุบายอย่างไรใครควรที่จะดำเนินอุบายอย่างไร พระพุทธเจ้าท่านทรงรู้ทรงเห็นแล้วก่อนแนะตามอุบายที่ถูกกับจริตนิสัยนั้น การบำเพ็ญของแต่ละท่าน ก็ได้ รับความสนุกสบาย เพราะถูกจริตนิสัยในที่สุดก็ได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ ไปตามๆกันไป ระโชหรนังระชังหรติร่างกายเป็นของเปื้อน ร่างกายเป็นของสกปรก มันก็ฝุ่น ตกอยู่ตรงไหนตกอยู่ตรงไหนสถานที่มีฝุ่นเปื้อนสกปรกทั้งนั้น ไม่ใช่มีเฉพาะในสมัยพระพุทธเจ้าเท่านั้น เดี๋ยวนี้ก็ยังมีอยู่ คำว่าร่างกายเป็นของสกปรกร่างกายเปรียบเหมือนฝุ่นถูกตรงไหนถูกตรงไหน สัมผัสอะไรสัมผัสอะไร ตรงที่ถูกต้องสัมผัสนั้นเปื้อนไปหมด แม้แต่ที่หลับที่นอนผ้าผ่อนทนสบายเครื่องนุ่งเครื่องห่ม ยุคนี้สมัยนี้ยุคไหนสมัยไหนก็เหมือนกันเพราะก็ร่างกาย อันเดียวกันยุคไหนสมัยไหนก็สกปรกเหมือนกัน ท่านจึงให้พิจารณาเป็นอารมณ์ ให้เห็นว่าร่างกายนี้ตามความเป็นจริงลงไป เห็นตามความเป็นจริงแล้วก็คือของสกปรกนั่นเอง เห็นตามความเป็นจริงก็เป็นของปฏิกูลนั่นเอง เห็นตามความเป็นจริงก็คือของไม่สวยไม่งามนั่นเอง เห็นเห็นตามความเป็นจริงก็คือของทิ้งจริงๆ จะร่างกายของใครร่างกายของท่านของใครเหมือนกันหมด ผมหลุดไปเส้นหนึ่งก็ทิ้งขนหลุดไปเส้นหนึ่งก็ทิ้งเล็บตัดแล้วก็ทิ้งฟันหลุดแล้วก็ทิ้ง หนังหลุดออกไปก็ทิ้ง ผมตัดไปก็ทิ้ง ขนโกนไปก็ทิ้ง ฟันกรอไปก็ทิ้ง เล็บ หลุดไปทิ้งทั้งนั้น หนังถลอกลอกออกไปก็ทิ้ง ไม่มีตรงไหนไม่เป็นของทิ้งไม่มี หายใจออกไปก็ทิ้งหายใจออกไปก็ทิ้ง น้ำมูกออกไปก็ทิ้งน้ำลายออกไปก็ทิ้งอุจจาระปัสสาวะออกไปทิ้งทั้งนั้นทั้งทั้งสิ่งเหล่านี้เป็นร่างกาย ไม่ใช่น้ำมูกไม่เป็นร่างกายไม่ใช่น้ำมูกไม่เป็นร่างกายไม่ใช่อุจจาระปัสสาวะไม่เป็นร่างกายเป็นร่างกายทั้งนั้นน้ำเหงื่อน้ำไคลก็เป็นร่างกาย ออกไปแล้วเป็นของทิ้ง ไม่มีสักรายไม่มีสักครั้งออกไปแล้วเก็บออกมาเอามาใส่ที่เอามาคืนเพราะเป็นของเราไม่มี อันนี้เป็นความจริง การพิจารณาก็เอาความจริงนี่นะเอามาเป็นอารมณ์ มาศึกษามาวิจัยมาวิจารณ์เอาความจริงเป็นหลักตั้งความจริงเป็นเป้าหมายเอาไว้ ความจริงเป็นยังไงความจริงเป็นยังไงแยกแยะให้ชัด สภาพความเป็นจริงของเขานั่นให้ชัดยิ่งขึ้นไปชัดยิ่งขึ้นไปในที่สุด ก็เป็นของทิ้งจริงๆ ไม่มีตรงไหนไม่เป็นของทิ้งไม่มีของใครไม่เป็นของทิ้งตรงไหนตรงไหนตรงไหนเป็นของทิ้งทั้งนั้น น้ำมูกก็เป็นของทิ้งน้ำมูดก็เป็นของทิ้ง น้ำลายก็เป็นของทิ้ง ขี้เหงื่อขี้ไคลเป็นของทิ้ง กลิ่นไอเป็นของทิ้ง ไม่หายใจแล้วเป็นของทิ้ง ไม่หายใจแล้วเป็นของฉัน ไม่หายใจแล้วเป็นของข้าพเจ้าไม่หายใจแล้วเป็นของของข้าพเจ้านะ ไม่มีใครว่า อันนี้จริงไหม ไม่มีใครซ้ำไม่มีใครปฏิเสธได้ว่าไม่จริงดอก ในที่สุด พระพุทธเจ้าเอาความจริงนั้นนะเอามาเป็นธรรมเทศนา ก็เพราะพระพุทธเจ้าตรัสรู้ความจริง ไม่มีอะไรดอกที่จะขัดเกลาไม่มีอะไรจะทำลายกิเลสมีแต่ความจริงเท่านั้น เพราะความจริงนี่กิเลส มันกลัว อวิชชาก็คือความไม่รู้สัจธรรมไม่รู้ความจริง เมื่อรู้ความจริงแล้วในเมื่อเห็นชัดตามความจริงแล้วไอ้คำว่าไม่รู้มันก็ไม่มี ผมมันมีความรู้ไหมขนมีความรู้ไหมเล็บมีฟันมีความรู้ไหมหนังมีความรู้ไหมฟัน ท่านจึงว่าศึกษา ผม มีความรู้ไหม เอาใจถามผมเอาใจถามผมเอาใจของเรานี่ถามลงที่ผมในศีรษะของเรานี่ ผม มีความรู้ไหม ในที่สุดใจของเรานั่นน่ะเป็นผู้ที่ตอบเองว่าผมไม่มีความรู้ ตัดออกผมก็ไม่ไม่รู้ โกนออกผมก็ไม่รู้เอาไปทิ้งผมก็ไม่รู้เอาไปเผาไฟผมก็ไม่รู้ เก็บเอาไว้ ผมก็ไม่รู้ จึงผมสักแต่ว่าผม ขนรู้ไหมขนก็เหมือนกันเล็บรู้ไหมเล็บก็เหมือนกันฟันรู้ไหมฟันก็เหมือนก็เหมือนกันหนังรู้ไหมหนังก็รู้เหมือนกัน ใจเท่านั้นเป็นผู้รู้ ไม่มีใจแล้วอะไรไม่รู้สักอย่าง ต้นไม้เป็นอย่างไรร่างกายของคนก็เป็นอย่างนั้นท่อนมือท่อนไม้ท่อนฟืนเป็นอย่างไรร่างกายของคนก็เป็นอย่างนั้นในอย่างนั้นในเมื่อไม่มีใจ พระพุทธเจ้าเทศนาไม่ได้เอาอะไรมาเทศเอากายกับใจนี้ รูปก็กายเวทนาก็ใจ สัญญาก็ใจสังขารก็ใจวิญญาณก็ใจเรื่องของใจ โลกไม่เที่ยงเวทนาไม่เที่ยงสัญญาไม่เที่ยงสังขารวิญญาณวิญญาณไม่เที่ยง โลกไม่ใช่ตัวตนเวทนาไม่ใช่ตัวตนสัญญาไม่ใช่ตัวตนสังขารไม่ใช่ตัวตนวิญญาณไม่ใช่ตัวตน มันจริงไหม โลกมันเกิดแล้วมันตายหรือเปล่าแล้วมันมันตายแล้วมันอะไรเป็นตน เวทนามันอะไรเป็นตัวตน ความสุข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 หาตัวตนของความสุขก็ไม่มี มันเกิดขึ้นเพราะตาไปเห็นสิ่งที่ชอบใจเท่านั้น ใจไปสัมผัสสิ่งที่ชอบใจเท่านั้นมันก็เกิดความ เกิดความแน่เกิดความดีใจขึ้นมา ใจมันจะสัมผัสแต่สิ่งที่ชอบใจเหรอ ตาหูจมูกนี่มันจะสัมผัสแต่สิ่งที่ชอบใจเหรอ สิ่งที่ไม่ชอบใจมันก็เต็มโลก ไหนเมื่อสัมผัสสิ่งสิ่งที่ไม่ชอบใจความสุขมันก็หายไป ความดีใจมันก็หายไปความทุกข์มันก็เข้ามาแทนที่ความทุกข์มันจะทุกข์อยู่อย่างนี้เหรอทุกข์อยู่อย่างนี้หรือทุกข์อยู่อย่างนี้หรือทุกข์อยู่อย่างนี้เหรอ ความทุกข์ก็ของไม่เที่ยงอีกต่างหาก ใครไม่เคยทุกข์ไม่มี ความทุกข์นั้นมันจะจะทุกข์ตลอดกาลเป็นไปไม่ได้ ในเมื่อใจสัมผัสสิ่งที่ ทุกข์มันก็ทุกข์จริงๆใจสัมผัสสิ่งที่เป็นเหตุให้เกิดความสุขความทุกข์หายไปหมด ทั้งร้องไห้ห่มร้องไห้อะไรประเดี๋ยวเราหัวเราะแห่ จึงว่าสุขก็ดีทุกข์ก็ดีเป็นของไม่เที่ยง เป็นเรื่องของใจเป็นเรื่องของสังขารทั้งนั้น สังขารก็คือ ความคิดความปรุงความแต่งความเคลื่อนไหวของใจ เคลื่อนไหวไปในทางที่ถูกใจก็ใส่ก็ว่ามีความสุขเคลื่อนไหวไปในเจอสัมผัสสิ่งที่ไม่ถูกใจก็ว่าเป็นทุกข์ แล้วในโลกอันนี้มันมีทั้งดีทั้งชั่วมีทั้งทุกข์มีทั้ง สิ่งที่ชอบใจไม่ชอบใจ ความทุกข์จึงมีความสุขจึงมีจึงเกิดขึ้นได้ทุกขณะตามแต่เหตุการณ์สิ่งแวดล้อมสังขารมันจะไปเจออะไรเจออะไรมันก็ไปรับสิ่งที่มันเจอนั่นน่ะเป็นความทุกข์ความสุขขึ้นมาท่านจึงว่าเวทนาเป็นอนัตตา เป็นของไม่เที่ยง สัญญาสังขารวิญญาณก็เช่นเดียวกันเป็นของไม่เที่ยงทั้งนั้น จิตเที่ยงไหม จิตเป็นผู้ที่รู้เวทนาจิตเป็นผู้ที่รู้สัญญาจิตเป็นผู้ที่รู้สังขารจิตเป็นผู้ที่รู้วิญญาณ จึงว่าผู้รู้ เวทนาเกิดสุขถ้าเวทนาเกิดขึ้นทุกขเวทนาเกิดขึ้นก็รู้ สัญญาความจำเกิดขึ้นสัญญาที่มันลืมไปหลงไปนี่ไม่เราก็รู้ ใจของเราคิดเราก็รู้ใจของเราปรุงเราแต่งก็รู้ ใจของเรานึกคิดเรื่องอะไรใจของเราก็รู้ วิญญาณเกิดความรู้อันนั้นเกิดความรู้อันนั้นเกิดความรู้อะไรต่ออะไรใจของเราก็รู้ จึงว่า รูปเป็นของไม่เที่ยงเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ เป็นของไม่เที่ยงเป็นอนัตตา อะไรผู้ที่พ้นจากสภาพความเป็นอนัตตานั้น อะไรเป็นผู้ที่พ้นจากสภาพความเป็นอนัตตานั้น สันทิฏฐิโก จะสมมติว่าผู้รู้จะสมมติว่าจิตอันนี้เป็นเรื่องของสมมุติทั้งนั้น จะสมมติว่าเป็นจิตจิตวิญญาณเป็นเรื่องของสมมุติทั้งนั้นธรรมชาติของจริงมีอยู่ ธรรมชาติของจริงนั่นเขาไม่ได้สมมติว่าเป็นอะไร ท่านจึงว่าสันทิฏฐิโกผู้ปฏิบัติเท่านั้นปล่อยวางขันธ์ห้าด้วยประการทั้งปวงแล้ว ธรรมชาติผู้รู้อันนี้จะเด่นชัดขึ้นมา เพราะขันธ์ห้าอันนี้มันครอบงำมันปกปิด จึงสอนให้ เปลืองรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณปล่อยวางรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณออกเสีย ธรรมชาติ ธรรมชาติ ผู้รู้ธรรมชาติธาตุรู้ที่มีอยู่นี่จะปรากฏให้รู้เห็นอันนี้ไม่ใช่เวทนาสัญญาสังขารสังขารวิญญาณ เป็นเรื่องที่ผู้ปฏิบัติเท่านั้นจะรู้เองเห็นเองไม่ใช่จะ ไปจูงกัน ให้รู้ให้เห็นจูงคนตาบอดจูงยังไงก็ไม่ก็มัน มันก็ไม่เห็นดอก จึงว่าให้พิจารณาอยู่เสมอ ให้ระลึกถึงอยู่เสมอ พระพุทธเจ้าท่านถามพระอานนท์วันหนึ่งระลึกถึงความตายกี่ครั้ง พระอานนท์ก็ตอบว่าร้อยครั้ง บางทีก็กว่านั้นบางทีก็น้อยกว่านั้น ร้อยครั้งก็มากแล้วนะ กว่านั้นยิ่งมาก แต่พระพุทธเจ้าว่าประมาทมาก เราตถาคตระลึกถึงความตายทุกลมหายใจหายใจเข้าออก แล้วระลึกถึงทุกขณะจิต รูปไม่ใช่ตนเวทนาไม่ใช่ตนสัญญาสังขารวิญญาณไม่ใช่ตนอันนี้ ชัดอยู่ในจิตเรียกว่าระลึกถึงความตายอยู่ทุกขณะ ระลึกถึงความตายระลึกถึงความตายผมก็ตายขนก็ตายเล็บก็ตายฟันก็ตายหนังก็ตายอันนี้ก็ระลึกถึงให้มาก เอาสิ่งเหล่านี้เป็นอารมณ์เรียกว่าเราอยู่กับการปฏิบัติธรรม เรียกว่าเราอยู่กับการศึกษาธรรม หรือเรียกว่าเราเป็นผู้ปฏิบัติธรรม ไม่มีอะไรดอกในโลกอันนี้ ที่จะเป็น สมบัติอัน ที่เป็นสาระแก่นสารของเรา ภายนอกจะเป็นสมบัติแก่นสารได้อย่างไรแม้แต่ร่างกายของเราก็ไม่มีอะไรที่จะเป็นสาระแก่นสารแล้ว แล้วข้างภายนอกจะเป็นสาระแก่นสารได้อย่างไรถึงภายนอกเขาจะเป็นสาระแก่นสารแค่ไหนเพียงไรก็ช่างเราไม่เป็นสาระแก่นสารจะมีประโยชน์อะไร ภิกษุพระพุทธเจ้าท่านทรงตรัสว่าภิกษุทั้งหลายให้มีธรรมเป็นที่พึ่ง อนิจจังทุกขังอนัตตาก็เป็นธรรม รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณก็เป็นธรรม อนิจจังทุกขังอนัตตาเป็นธรรมะ ใจของเรา ที่ปล่อยวางร่างกายที่เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา ปล่อยวางสภาพที่เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา อันนั้นเป็นอะไร พระพุทธเจ้าท่านว่าเป็นธรรม ให้อยู่กับธรรมคือใจของเราที่มีการปล่อยวาง ปล่อยวาง รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ แล้วก็อยู่กับใจที่ปล่อยวางนั้นเรียกว่าอยู่กับธรรมมีธรรมเป็นที่พึ่ง พิจารณาแล้วก็ปล่อยวางไปพิจารณาแล้วก็ปล่อยวางมาสงบอยู่กับใจ พิจารณาแล้วก็ปล่อยวางไปพิจารณาแล้วก็ปล่อยวางไปแล้วก็มาสงบอยู่กับใจ พิจารณาอะไรก็พิจารณาของที่เรามีอยู่ ทำไมเราจึงต้องพิจารณาของที่เรามีอยู่ก็เพราะเราหลงของที่เรามีอยู่นี้ หลงว่าเป็นเราหลงว่าเป็นของเราหลงว่าเป็นคนเป็นสัตว์ พิจารณาให้มาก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  อาศัยการพิจารณาให้มากทำให้มากนี่แหละมันก็ค่อยแจ่มแจ้งขึ้นค่อยแจ่มแจ้งขึ้น ในที่สุดก็แจ่มแจ้งอย่างสมบูรณ์ขึ้นมา แจ้งชัดตามความเป็นจริงทั้งรู้ทั้งเห็นเป็นอย่างนี้จริงๆปล่อยวางทันที โล่งอกโล่งไปหมด ยังแต่ ยังแต่ธรรมยังแต่ใจ ยังแต่ใจสว่างไสวสว่างกระจ่างแจ้งเบิกบาน ให้สงบอยู่กับธรรมคือใจอันนี้ สงบอยู่มันก็ไม่นาน นานหรือไม่นานขึ้นอยู่กับ ใจของเราที่พิจารณาแจ้งชัดแค่ไหนเพียงไร พิจารณาแจ้งชัดมากนี่ สงบอยู่เป็นวันเป็นวันทีเดียว ใสสว่างกระจ่างแจ้งอยู่อย่างนั้น แต่หากว่าสงบเพียงเล็กแต่ถ้าหากว่าปล่อยพิจารณาไม่แจ้งไม่ชัดเท่าที่ควร นี่การปล่อยวางมันก็ ใจก็สงบไปประเดี๋ยวประดาวเล็กๆน้อยๆจึงว่าการพิจารณานี่มีความจำเป็นต้องพิจารณาให้มาก พิจารณามากพอแล้ว ใจก็สงบมากพิจารณาชัด มากเท่าไหร่ใจก็เข้าไปพักมากเท่านั้น ความสงบเป็นผลของการงานเป็นผลของการพิจารณา จึงให้ใส่ใจในการศึกษาให้ใส่ใจในการพิจารณา การปฏิบัติธรรมก็คือการศึกษาของจริง การปฏิบัติธรรมก็การศึกษาสิ่ง ที่มีอยู่ในเรา กายมีอยู่ในเราใจมีอยู่ในเรานี่ศึกษาให้มาก ให้รู้ให้รู้เห็นสิ่งที่มีอยู่ในเรานี่ ในเมื่อเรารู้เห็นสิ่งที่มีอยู่ในเรานี่เรียกว่าเรารู้ธรรม ไม่ต้องไปเรียนดอกหนังสือหนังสือมันชื่อของธรรมทั้งนั้น เป็นสมมติบัญญัติทั้งนั้น คำว่าตาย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 ไอ้คำว่าตายมัน คำว่าตายตายมันเป็นคำพูดต่างหาก คำว่าเกิดเกิดเกิดเนี่ยคำว่าเกิดเป็นคำพูดคำว่าแก่แก่คำว่าแก่เป็นคำพูดของจริงมันมีอยู่ในเรานี่ ไม่ต้องพูดว่าเกิดมันก็โปมันก็เกิดไม่ต้องพูดว่าแก่มันก็แก่ไม่พูดว่าตายมันก็ตาย จึงมาพิจารณา ของจริงในเมื่อเรามีของจริงแล้ว ให้พิจารณาของจริงในเมื่อเรามีของจริงแล้วจะไปเรียน สมมุติบัญญัติทำไม เรียนของจริงนี้จึงมีโอกาสที่จะรู้ของจริงได้ ธรรมมีอยู่ด้วยกันทุกคน ไม่ใช่มีธรรมมีเฉพาะพระพุทธเจ้าไม่ใช่ธรรมมีแต่ เพียงแค่พระสาวกเจ้าเท่านั้น ในบรรดาเราเราก็มีอยู่ อานาปานสติลมหายใจเข้าหายใจออกใครไม่มี ใครไม่มีลมหายใจเข้าใครไม่มีไม่มีลมหายใจออก ลมหายใจเข้าหายใจออกมีด้วยกันทุกคน กรรมกรรมฐานห้าเกสาโลมานาคาทันตาจะโจ ใครไม่มีผมใครไม่มีขนใครไม่มีเล็บใครไม่มีฟันใครไม่มีหนัง อาการสามสิบสองนี่มีหมดทุกคน อาการสามสิบสองล้วนแล้วแต่เป็นธรรมทั้งนั้นตาวติงสา มีด้วยกันทุกคน ไม่ได้บกพร่องสักราย จิตที่จะรู้จะเห็นสภาพสิ่งเหล่านี้มีด้วยกันทั้งนั้น จึงว่าการศึกษาธรรมไม่ต้องไปศึกษาที่อื่นทำความสงบ ให้มากทำความสงบให้มาก รวมจิตรวมใจเข้ามาอยู่กับเรารวมจิตรวมใจเข้ามาอยู่กับเรา อย่าให้ส่งแสอย่าให้แสสายออกไปข้างนอก รู้ธรรมเห็นธรรมได้อย่างไม่ต้องสงสัย พุทโธเป็นผู้ตื่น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  พุทโธก็เป็นผู้ตื่นตื่นอยู่ตรงไหน ผมตื่นขนตื่นเล็บตื่นฟันตื่นหนังตื่นเหลอ ร่างกายอันนี้มันตื่นไม่เป็น ตาก็ตื่นไม่เป็นตาก็หลับไม่เป็นเพราะตาไม่มีความรู้อะไร มีแต่ใจเท่านั้นตื่นเป็นใจเท่านั้นตื่นตื่นตื่นเป็นใจเท่านั้นตื่นเป็นใจเท่านั้นตื่นเป็นใจเท่านั้นตื่นเป็น พุทโธคือใจพุทโธคือใจพุทโธคือใจเพราะใจเท่านี้ตื่นเป็น อยู่กับพุทโธอยู่กับใจ อยู่กับพุทโธจิตใจเบิกบาน อยู่กับพุทโธอยู่กับพุทโธอยู่กับพุทโธเรียกว่าเข้าใกล้พุทโธ อยู่กับพุทโธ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 เรียกว่าเข้าใกล้พระพุทธเจ้า อยู่กับพุทโธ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 นี่ล่ะจะอยู่ จะเข้าถึงธรรม อยู่กับพุทโธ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 นี่ล่ะจะสามารถจะจะเข้าถึงความเป็นพระสงฆ์สาวกของพระพุทธเจ้า ให้ไปทางนี้ไปทางอื่นมันมีทางไปดอก อยู่กับพุทโธอยู่กับพุทโธอยู่กับพุทโธสามารถเข้าถึงพระพุทธเจ้า อยู่กับพุทโธอยู่กับพุทโธอยู่กับพุทโธสามารถเข้าถึงธรรม อยู่กับพุทโธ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 สามารถเข้าถึงความเป็นพระสงฆ์ ให้ไปทางนี้ อย่าไปไปข้างๆคูๆอย่าไปทางโน้นอย่าไปทางหน้าทางหลัง ไม่มีทางไปดอก ไปทางไหนก็ตันไปทางไหนก็ตันไปทางไหนก็ตันไม่มีทางไป ท่านจึงสอนให้ภาวนาพุทโธ ภาวนาพุทโธต้องทำใจของเราให้ตื่น ภาวนาพุทโธเราเราต้องตื่นด้วย ภาวนาพุทโธ ใจของเราไม่มีสติเป็นธรรมเครื่องตื่น ไม่ปลุกจิตปลุกใจของเราให้ตื่นเหมือนกับพุทโธ พุทโธพุทโธไปเดี๋ยวเดียวก็อ้าปากหวอ หลับแล้ว พุทโธอย่างนั้นใช่ไม่ได้ พุทโธอย่างนั้น เป็นพุทโธนี่เป็นพุทโธหลับไม่ใช่พุทโธตื่น จึงให้พากันภาวนาพุทโธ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 ให้มาก ทำให้มากเจริญให้มาก เป็นไปเพื่อความรู้ยิ่งเป็นไปเพื่อความเห็นจริงเห็นอะไรเห็นพุทโธ รู้อะไรรู้พุทโธ รู้พุทโธนั่นนะมีธรรมเป็นที่พึ่ง พระสงฆ์สาวกของพระพุทธเจ้ารู้อะไรก็รู้พุทโธ ไม่ใช่รู้พระไตรปิฎก รู้พุทโธรู้พุทโธรู้พุทโธรู้จิตที่ตื่น รู้จิตที่เบิกบานนั้น เอาให้พากันภาวนานะต่อไปนี้ พากันนั่งภาวนานั่งสมาธิ ตื่นอยู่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 เบิกบานอยู่